สวัสดีค่ะ L Sulita วันนี้นะคะ ในช่วงของมากับแอลค่ะ แอลจะพาทุกคนมาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆนะคะหนึ่งร้านโปรดของแอลที่แอลมาบ่อยมากๆ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแอลจะพาทุกคนเนี่ยมาชิมขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ตามช่วงแบบ season ของเขานะคะ ที่จะไม่ได้มีบ่อยๆ ตอนนี้เนี่ยแอลหันมาทานแบบวีแกน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ตอนนี้แอลก็เลยดื่มตัวนี้ได้ค่ะ เป็น Oatmilk Triple นะคะ Monkey <laughs> ขอดูชื่อก่อน ตัวนี้นะคะ Oatmilk Triple Golden Monkey ค่ะ แอลคิดว่าที่เขาบอกว่าเป็น Triple เนี่ย เพราะจริงๆ แล้วอะตัวนี้จะมีฟองนมนะคะ แต่ด้วยความที่แอลอะกินวีแกนแล้ว แอลก็เลยไม่เอาฟองนม แล้วก็ไม่เอาคุกกี้นะคะ ซึ่งคุกกี้ของเขาเนี่ยก็จะเป็นคุกกี้ที่ผสมนะคะ กับชา Golden Monkey ด้วย ซึ่งตัวนี้เป็น Oat Milk นะคะ ก็จะใส่ Oat Milk มาข้างล่าง แล้วก็เป็นแบบชาใสขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะคะ นี่ แต่ว่าก่อนทานเราต้องมาคนก่อน ตัวนี้บอกเลยว่าชาเข้มมาก แนะนำว่าอย่าเพิ่ง extra ชานะสำหรับคนที่อยากจะกินชาเข้มๆนะคะ ลองชิมก่อน แต่ด้วยความที่แอลสั่ง no syrup อยู่แล้ว มันไม่มีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็ตัวของ oat milk อะมันก็แทบจะแบบไม่มีความหวานเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วแอลจะได้กลิ่นชาชัดมากเนาะ นี่เดี๋ยวแอลมาชิมให้ดูนี่นะคะพอคนออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ สีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยงามละมุนมาก บอกเลยตัวเนี้ยตอนนี้เป็น comfort food ของน้องแอลมากๆ อยากให้มีตลอดเลย แต่ว่ามันมีแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ ขอดื่มด่ำคือดือ <laughs> ดีมาก ตัวนี้จะมีความขมของชาค่ะ ชา Golden Monkey ซึ่งเป็นแบบ signature ของเจ้าแก้วนี้นะคะ แล้วก็ความ oat milk อันนี้พอมันมันผสมเข้ากันแล้วมันแบบ คือมันละมุนมากทุกคน ชาเป็นแบบชาแท้กลิ่นแบบขึ้นเลยนะคะ แล้วอย่างที่แอลบอกมันจะมีความขมเล็กๆ ที่มันเป็น signature ของแบบพวกใบชา เวลาเราดื่มชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวหรือชาอะไรก็แล้วแต่เนาะ มันจะมีแบบลักษณะกลิ่นและ texture ของชาที่มันแบบจะขึ้นแตะลิ้นแล้วแบบมันจะได้กลิ่นไปด้วยพร้อมกับรสสัมผัสที่แบบดีมากๆ แก้วเนี้ยบอกเลยว่าชาเน้นๆมากๆนะคะ ฟินอะตัวนี้สดชื่นมาก ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกง่วง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ดื่มกาแฟดื่มชานะคะ ตัวนี้ทำให้สดชื่นได้เหมือนกันค่ะ ราคาแก้วนี้นะคะ ตัวนี้จะมีอยู่ไซส์เดียวนะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะแบบว่ารู้สึกว่าฉันอยากลองจังเลย แอลแนะนำให้มาลองตัวนี้นะคะของ Starbucks จะมีแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ สินค้าหมดแล้วก็คือหมดเลย แก้วนี้ผ่านค่ะ ขอตัวไปดื่มก่อนค่ะ